อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้นะผมมาทำคลิปโปรโมทนะครับ เป็นคลิปโปรโมท WarZ สามพันเก้า Z นะครับผมเป็นเซิร์ฟแนว MK นะ แนว MK แบบ MK เลยอะเออ MK จ๋าเลยอะนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกลุ่มกันก่อนดีกว่านะครับผม นี่นะคือกลุ่มนะ แล้วผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เออสำหรับใครที่ตามผมมานะ อันนี้ก็ลองไปโพสต์ตามเอาเองนะครับ ไม่บอกนะ ผมไม่บอกว่าตามผมมาได้อะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะบอกใต้คลิปแล้วกัน วันนี้ผมมาทำวันที่สิบสองนะ อาจอาจนะครับผมผมย้ำนะครับว่าอาจจะลงวันที่สิบสามหรือจะเป็นวันที่สิบห้านะครับผมสองวันนี้ต้องรอติดตามเอาเนาะแต่ว่าหลังจากผมลงคลิปแล้วก็คงจะรู้แล้วแหละเนาะก็ตามผมมาครับผมก็ไปโพสต์ลงกลุ่มได้เลยเม้นไปโพสต์ไม่ได้เม้นนี่ต้องไปโพสต์เขียนว่าตามตาม FolkJiBi นะแคปนะครับผมแคปไอคลิปที่ดูผมนะครับแคปมาเลยหรือไม่ก็แคปช่องเนี้ยแคปตรงนี้มาเลยนะครับ ก็มาเม้นเนาะเม้นว่าเอ้ยไม่ต้องมาโพสต์เออต้องบอกบอกว่ามาโพสต์มาโพสต์ว่าตาม FolkJiBi มาก็พร้อมกับอีเมลนะครับผมก็ส่งให้เขาได้เลยนะครับโพสต์ลงกลุ่มแล้วแอดมินจะ add ของให้นะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับผมอันนี้คือโปรโมชั่นเก่านะแอดมินเขาได้ add ให้ผมหมดเลยทุกอย่างนะครับชื่อชงชื่อสีนะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเซิร์ฟนี้นะแอดมินเขาโคตรแบบคือสุดยอดมากเลย ตรงที่ว่าชื่ออ่ะเขาเอาไปชื่อช่องผมเลยนะครับ ตัวละครนะโคตรเท่แล้วก็ชื่อสีแดงด้วย สีที่ผมชอบด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะโปรโมชั่นใหม่นะครับผมเป็นโปรโมชั่นปืน MK ก็มีไอ้รีวายด้วยที่เคผมบอกเลย ไม่เคยเห็นเซิร์ฟอื่นเลยนะไอ้ไอ้รีวายเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะ แล้วก็โปรโมชั่นก็มีประมาณตามนี้เนาะเติมสามร้อยนะ ก็ได้ชื่อไทยชื่อสีไปเลยนะครับผมสองอย่างเลยนะเสาร์อาทิตย์นี่คูณสองทุกบัตรนะครับผม แล้วก็ตัวละครมีสูงสุดถึงตัวร้อยห้าสิบนะครับ ก็มีตัวเติมสะสมด้วยคือตัวห้าสิบนะครับ ก็เซิร์ฟนี้มีสั่งทำนะ สั่งทำตัวละครเท่ากับเติมสะสมเลยนะครับ ก็มีปืนสะสมด้วยใครแบบสายเติมมาเทศภูอ่ะ เติมไปเลยเนี่ยหนึ่งพันเป็นปืนที่แบบโคตรโหดเลยนะครับ ก็มีไอเซตสามร้อยด้วย แต่ไอเซตเนี้ยผมไม่เอามาเล่น ปืนไม่เอามาเล่น แต่ปืนเนี้ยมีให้ดูแต่ไม่เอามาเล่นนะครับ ก็อันนี้คือกิจกรรมแชร์ห้ากลุ่มนะครับผมได้โปรพันนะน่าเป็นโปรพันเก่าเนาะพันเก่าก็คือตัวโปรโมชั่นนี้นะครับผมเป็น ตัวคอนจีนอสแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้หญิงมีเขาใส่ฮูดนะครับ ประมาณนี้เนาะ เซตร้อยสิบไอโปรโมชั่นแรกก็จะเป็นซาสึเกะนะครับ เอาไปดูในเกมกันก่อนดีกว่าปะ อ่ามาดูในเกมกันก่อนดีกว่านี่นะในเกมก็สมัครใหม่นะครับผมแจก skill เต็มนะ ของสมัครใหม่ก็จะได้เป็นสองอย่างนี้นะครับผมไปโพสต์ไปแชร์กลุ่มก็ได้ไออันนี้นะครับเป็นโปรพันเก่านะอันนี้นะ โปรพันเก่านะครับ อ่าผมจัดของเลย นะ อันนี้แอดมินก็ให้ อันนี้คือปืนพันนะครับ ก็ให้พวกโปรโมชั่นใหม่มาด้วยนะได้โปรโมชั่นใหม่มานะครับผม ก็ สมัครใหม่ก็แจกไอยาแม็กแม็กยาโล่นู่นนี่นั่นนะครับ แจก จี ซี นะ ก็มีตู้นะครับผมตู้เนี่ยต้องเติมห้าร้อยนะ ถึงจะกดซื้อได้นะครับผม หนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนผม จี ซี ไม่ถึงนะนี่คือตู้เติมห้าร้อยนะครับ เติมห้าร้อยก็ได้ไปก็กระเป๋า อันนี้กดระบุจำนวนไม่ได้นะก็ ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าต้องไปกดในเซิร์ฟนะในเซิร์ฟกดไวกว่านะครับผม ประมาณนี้ เราไปดูเซิร์ฟก่อน จะมีเซิร์ฟกิจกรรมกิจกรรมนี้ยังไม่มีอะไรยังไม่อัปเดตนะเอ้ไม่บอกว่าอยากจะอัปเดต ของมานะครับผมก็คือพวกแบบ เออ safe zone นะเอ้ยไม่ใช่ safe zone เดี๋ยวแอดมินจะเพิ่มแบบฟาร์มมาก็กดตัว P นะครับผมแลกของนะก็จะมีเหมือนกันนะครับ อันนี้ map ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เซิร์ฟนี้ไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับเซิร์ฟนี้ได้เป็น safe zone หมดทุกเซิร์ฟไอ้ทุกเซิร์ฟนะเห็นไหม แต่ก็จะมี safe zone เนี่ยจะมีเป็นโซนหมดเลยนะครับผมเป็น safe zone หมดเลยนะ แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งนะครับผมอันนี้คือโซโชว์เซตนะก็แบบไม่โชว์นะก็มีสองสองสี่สี่แล้วผมจะไปลงเซิร์ฟโชว์เซตให้ดูนะครับผม นะ จะไปลงให้ดูกันนะครับ มา ไปลงให้ดูดีกว่า แบบโชว์เป็นยังไงก็คือหลายๆคนก็รู้แล้วนะว่าเป็นยังไงนะครับผมอันนี้คือผมลงมาให้ดูสำหรับคนที่ยัง ไม่รู้นะครับผมว่าเป็นยังไง ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ มา เราไปลงแบบโชว์กันก่อนดีกว่าเราไปดูกันว่าเซฟ ว่าไอ้หนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งแบบไหนนะครับ ก็หนึ่งหนึ่ง market ทั่วๆไปนะครับประมาณนี้เนาะ บอกเลยลื่นๆนะครับ อันนี้ก็หนึ่งหนึ่ง market นะ ทั่วๆไปเลย โชว์ก็ประมาณนี้เนาะ เซต เนี่ยก็จะเห็นเซตแบบเต็มๆเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรเท่ ตัวละครก็ สมัครใหม่อ่ะ ผมไม่รู้ว่าสมัครใหม่อ่ะมันได้อะไรนะ ว่าได้ตัวละครไหน แต่ผมคิดว่า สมัครใหม่น่าจะเป็นตัวละครนี่นี่ อันนี้คือตัวละครแจกนะครับ อันนี้คือตัวโปรโมชั่นเก่านะ อันนี้คือโปรโมชั่นเก่านะครับ นี่นะ ก็อันนี้คือโปรใหม่นะครับผมตัวห้าสิบนะ ตัวเก้าสิบนี่ก็โปรใหม่นะครับ ก็นี้ก็โปรโปรร้อยห้าสิบนะ นี่ชื่อที่เขาจัดให้ผมโคตรเท่อะบอกเลยเซิร์ฟเนี้ยสุดยอดมากผมบอกให้ สุดจริงผมบอกเลย แล้วปืนพันนะครับ เดี๋ยว อาจจะเอาเซตเก้าสิบไม่ก็ห้าสิบใหม่ลงนะ อาจจะเอาลงนะ ต้องบอกแอดมินก่อน ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตโปรแอดมินก่อนแล้วกันนะ นี่ผมบอกแอดมินก่อนพร้อมยัง
Sound resumed.
ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่
โอเค แล้วอีกคนหนึ่งอะแอดมินไปไหนอะ แอดมินหาย เราเซตอะไรไปลงได้บ้างไหมเนี่ย
You were moved.
ช่าง
User was moved to your channel.
มา
โอ้มามามา
เออมามามา FolkJiBi เออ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 มาทำคลิปเฉยเลยเออ
มา ลงมาละ ว่า
โอ้
เออเออเออ
ว่า
โห ใครวะเนี่ย
พี่บิ๊กไง
ฮะ
พี่บิ๊กไง
ใครนะ
บิ๊กอะ
บิ๊ก บิ๊ก บิ๊กนี่
อะไรไม่ได้อะไรเลย
เมโลดี้อะเทียบหูไปแตกกันอะ
อ่ะมึง
อ๋อชัดเจนโอเค
ดูทั้งตัวกูนะนี่แต่มึงเก็บทั้งตัวกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยมีเซ็ตร้อยห้าสิบเดียว
แม่งมาคลิปนี้เสือกเจอคนรู้จักอีกเออดี
เจอคนรู้จักเยอะด้วยประเด็นอ่ะ
<laughs>
ไม่หรอกไม่หรอกกูเข้ามากูเห็นอะไรแล้วแหละ
เออ
FolkJiBi อะ ปิดเสียงอยู่กูอยู่ห้องล่างคิดว่ากูไม่รู้แหละ
<laughs> ดีเยี่ยม ป่ะแต่ดูดิโอ้โหชื่อเศษทีวีด้วยว่ะ ป่าจับดีผมบวกบอกเลยผมบวก
กับพี่ กับพี่ยังไม่เคยมีฮะชื่อสี อาร์ จี บี อะไรอะไรน่ะชื่อชื่อสีธรรมดาก็เออได้
<laughs> โอ้โห โอ้โห
แต่ไม่เป็นไรหรอกกูเพิ่งเติมร้อยสิบบาทเลยอะ
<laughs>
ไม่ได้เติมมีของซับ
โอ้โหซับด้วย ติดเค
ของต่อยของซับ
ป่ะป่ะบวกกันเลยดีกว่า
ไม่รู้เอ็กเอ็กก็ต้องซับเอ็ก เอ็กใส่ใจพวกพี่อ่ะ
หาหนึ่งร้อยห้าสิบครับขอแบบตึงเปี้ยะ
ก็เซิร์ฟนี้เป็นแนว เอ็ม เค นะครับผม เอ็ม เค ก็ประมาณนี้เนาะ คือ
ก็
ปืนก็ไม่รู้มัน
เออ
มัน auto นะ
รู้แล้ว
อันนี้คือ auto นะครับผม
อยากรู้ปฏิกิริยาของมัน
auto นะ บอกว่าอุ้ยใช้ได้ไหมนะ
เวลาห้าสิบแล้วแต่นะ
อ๋อร้อยห้าสิบโอเค
ไอ้เซตี้เออเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอันนี้ก่อน
ไม้ไม้เนี่ย
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ไม้ไม่อยู่กับรีเนมเอ้ยพวกมันไม่ใช่เหรอไม้
ไม่ได้อยู่แล้ว
ผมไปเปิดลำโพงก่อนดีกว่านะครับบอกเขาว่าเอา
เหรอเซนตี้ไม้อยู่ดิ ไอ้เพื่อนเพื่อนไม่อีกคนนึงไปไหนอ่ะ
เซตอะไรเล่นได้บ้าง
โอ้โห
ขาย
เอาเอาเซตอะไรเล่นได้บ้างอะ
อืมเซ็ตแบบพี่ก็ได้ผม
เล่นเล่นเซตไก่ๆก็ได้
อืมแล้วแต่เองเล่นห้าสิบเริ่มต้นที่ห้าสิบเออได้
ไก่โอเค
เออเล่นห้าสิบมาแล้วเดี๋ยวผมเล่นร้อยห้าสิบเก้า
ห้าสิบมาเลยนะ
เออเออ
อ่าได้ปะ ไป test เดี๋ยวเอามาให้คนดูดูก่อนดีกว่าว่า เซตมันถึกต่างกันเท่าไหร่
ให้ใครดูเนี่ย
ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์จุดสี่ศูนย์จุดเจ็ด
ไม่ไม่ไม่ ที่ไม่เลขสามอ่ะ เลขอะไรนะ อ๋อรีไทม์เนี่ยเหรอ
โอเคแป๊บ
โอ้สี่คนมันสองคน
เอาไม่ใช่พวกมันแล้วเหรอรีไทม์ มันแค่มาตีเฉยผมไม่ได้
โอเคมาผมพับจอโอเค ก็นี่นะครับผมอันนี้คือเซตห้าสิบนะอันนี้คือเซตห้าสิบนะครับ ห้าสิบ damage ก็จะอยู่ประมาณเก้าร้อยนะประมาณนี้นะครับถึกก็เก้าแปดเนาะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เซตเก้าสิบนะครับ ก็สิทธิ์เซตมันจะถึกเก้าแปดเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับว่าที่แอดมินบอกเมื่อกี้คือจะห่างกันแค่จุดนะครับผมแค่จุดจริงๆนะต่างประมาณจุดนะครับผมแล้วก็ ไอ เซตเซตก็นั่นแหละห่างกันแค่จุดแล้วก็ปืนนะครับผมห่างกันแค่
ไหวเปล่า
พันแค่ร้อยเดียว ประมาณนี้นะ
ใครได้เลยวะ
ห้าสิบมัน damage เก้าร้อยนะครับผมแล้วก็ เก้าสิบมัน damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งพันนะ ร้อยห้าสิบก็น่าพันหนึ่งบ้าอ่าใช่ด้วยนะ คือเซฟมันจะไม่ถึกกันมากนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็มีปืนพันด้วยปืนพันนี่ damage สองพันนะ บอกเลยว่าปืนมันโคตรแรงนะทุกคน ผมพูดเลย ปืนมันแรงจริงนะ เราจะเอาห้าสิบไปบวกกันดีกว่า เอาห้าสิบอยู่ไหนวะนี่ เอาห้าสิบไปบวกกันห้าสิบใหม่ บอกเลยผมไม่ค่อยอยากเอาของไปแตกนะเพราะเซฟเขาของมีราคานะ ก็กลัวๆเหมือนกันนะครับ เราไปดูป่ะ
ชอบทำปิดเสียง
ไหนไหนคนอยู่ไหน
ขึ้น
ไปไปยิงคนกันดีกว่าป่ะ
ไม่มีคนกล้าบอก
โอ้จบเลย
เออเอาตี
ตอนแรกมีคนมาตอนนี้หายไปหมดเลย
ตั้งแต่แอดมินออกตีไป
โอ้แต่ไม่อยากตีเจ๊เค
แอดมินมาตีผม ฮะ
มามาทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูอยู่สองคนมึงต้องอยู่กับพี่ใหม่
โอ้โห
ไม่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 พี่พี่เองโหดเองต้องมาแบก
โคตรจบ โอ้โห
อะไรนะ อะไร
ไป
เดี๋ยว
นะ
ไปเราเราไปเรา
ดูดิมีแอดคลิปคลิปนี้แอดมินอย่างโกงอะบอกเลย คลิปนี้คือแอดมินโกงจัดอะบอกเลย โอ้โห
โฟกมันหนีพี่อ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว บอกว่าตายแล้ว
ห้าสิบได้โฟกห้าสิบนะห้าสิบนะ
เนี่ยห้าสิบเนี่ยห้าสิบไหมวิ
ไม่เล่นแบบพวกเกงเกียร์นะไม่เอาละ
จบแล้วจบแล้ว
ไปตึกปะไปตึกปะไปตึกปะ
ปะไปปะ
ตึกเนี่ย
จะไหวไหมเนี่ยมันตัว
ไหวไหว
ห้าร้อยด้วย
ไหวถ้าเล่นถ้าเล่นเสร็จเท่ากันอะ
ว่าแอดมิน แอดมินอย่างโกงอะทุกคนดูดิ
เล่นหัวห้าร้อยเอ้ยเล่นเล่นเล่นยิงจากหัวนะโฟกนะตัวไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
<laughs> ได้ได้ M M M K ถนัดอยู่
แค่ไม่ได้แอดมินลาวๆ
เจ็ดเคเปิดเปิดเสียงไมค์
อยู่ทำไมตึกนั้นอะอยู่ทำไมมาดิ
เออต้องเดี๋ยวก่อน ขอออกออกไปปรับไมค์ก่อน
เอ๊ะแต่เพิ่งนะเพื่อนกูไว้อยู่
ลืมปรับไมค์ลืมปรับไมค์ลืมปรับไมค์
เออดูดิ
ออกไปปรับไมค์ก่อน
ใส่ ใส่กูแล้วใส่กูแล้ว
<laughs>
ใส่กูแล้ว
เคปรับไว้นี่หว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ มามา
มันใส่พี่แล้วโฟก
รอแป๊บรอแป๊บ
มันใส่พี่แล้วโฟก
รอแป๊บรอแป๊บ
กูมาทำคลิปหรือว่ากูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยมาโดล่าหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เราคิดกันเลยคืออย่างไวอ่ะมาทำคลิปปุ๊บโดนไล่อย่างไวอ่ะแอดมินล่าเองด้วยนะ
เจ็บแม่
รับตีรับตี
อะไรพี่โอ้พี่ตกพี่ผาย กูมาทำคลิปหรือกูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยโฟก
เล่นตึกไหนกันนะโอ้โหตึกนู้นด้วย
เล่นเล่นไปไหนก็เล่นเลย แต่พี่โดนอยู่ตอนเนี้ย
ป่ะป่ะป่ะ
มาเดแอดเป็นหัวควาย
เนี่ยแอดมินมืดนะแอดมินมืด
พี่เดี๋ยวมืดพี่เดี๋ยวมืด
มืดเปล่าไม่รู้
พี่เดี๋ยวมืดอยู่ข้างล่างนี่อยู่ไหนวะ
เนี่ยขึ้นมาเนี่ย
บอกเลย ใส่เลยใส่ตัวเหมือนเราก่อนเลย
เนี่ยใส่ตัวละสิบวัน ตัวละสิบวันตัวละสิบวัน
แอดมินโกงใส่ละสิบ
เอ้ยไม่ตัวละสิบเออตัวตัวละสิบ
เอาตัวตรงพี่ก่อนแล้วเรื่องพี่ไป
ถอยก่อนได้ปะ
โฟโฟพี่จะตายโฟ
ใจเย็นใจเย็น
มามาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องของ
อุ้ยจะตายจะตาย เชี่ย อุ้ยมืด ไอ้เหี้ยมืดเลยเมื่อกี้
โฟกลงก่อนดิโฟก
ลงมาตั้งนานแล้ว
ลงก่อนลงก่อนดิลงก่อนดิลงลงไปเข้า
ลงมาเนี่ย
safe ให้หมดเลยเข้า safe ไปเลย
ไปไหนอะ
เออรอแป๊บนึงเลย
<laughs> สิเค <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยตีผมเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยบอกเลย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย <laughs> มา ผมจะไหวเปล่าไม่รู้นะทุกคน ถ้าขึ้นไป เขามีสองด้วย เราจะวิ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม หาก่อนหาก่อน เซตห้าสิบว่าประมาณนี้นะบวกกันแป๊บเดียวก็ตายตายเหมือนกันนะ ต้องยิงหัวนะ บอกเลยยิงหัวทีบอกว่ามีดิ้น แต่ตัวห้าร้อยเนี่ยผมบอกว่าผมบอกว่าผมน่าจะสู้ยากอะ โอ้โห อุ้ยเย้ยลวงแม่งมีตัวเสือกมาทุกคนโอ้โห นี่ก็ตายเกิดในเซิร์ฟนะครับผมประมาณนี้เนาะ โหผมดูตัวเสือกว่ะทุกคน แม่งโคตรจบเลย เราจะลองเอาเก้าสิบไปลอง test ดูกันนะครับ ว่าเก้าสิบเนี่ยมันจะถึก ห่างกันเยอะไหมแต่ผมคิดว่าห่างกันไม่เยอะนะ มันเก้าแปดเหมือนกันแต่ห่างกันที่จุดทศนิยมนะ บอกเลยว่าโคตรจบเลยเมื่อกี้ แม่งเอ้ยเดินตัวเสือก จบเลย จบเลยเดินตัวเสือกจบเลย ออกไปจะตายไหมเนี่ยแม่ง เก้าสิบด้วย เฮ้ยห้าสิบแต่ผมจะเอาเก้าสิบลงไปยิงนะ โอ้โห เอ้ย เซิร์ฟค้างเหรอเมื่อกี้
มาโฟกมาพี่มาแล้ว
เอาผมเอาเก้าสิบมาลงเลยเนี่ย แม่งเมื่อกี้โดนตัวเสือกเออเมื่อกี้โดนตัวเสือก
แตกเหรอแตกเหรอ โอ้แอดมินเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟหน่วงละ
อุ้ยเหี้ยเกือบตาย เซิร์ฟเซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟหน่วง
เซิร์ฟหน่วงว่ะไม่เล่นละงอแงว่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
User left your channel.
โอ้ยเกือบตาย
เออ
User was moved to your channel.
ไปดูดิ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
มันเล่นเป็นอะไรกัน
ถ้าเกิดโดนเก้าสิบนี้คือถ้าเกิดโดนลุมก็ตายเหมือนกันนะครับ
โดนห้าสิบแปดเหมือนกัน
เท่าที่เห็นนะ คือแม่งห่างกันแค่จุดทศนิยมอะเอาง่ายๆเลย แต่ปืนแค่ damage มันจะแรงกว่านะ ออกเลยปะออกเลยปะ
มาดิตึกนี้เลยโฟก
ออกเลยปะ
เราเราสองคนตึกนี้เลย
เอาเอาเก้าสิบออกกันเนี่ย
เอาละพี่เอาห้าสิบออกมา
เออเอาเก้าสิบออกกันเนี่ย
มันซับเองข้างหลัง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วซัปเปอร์สิบใหม่ วิ่งแล้ววิ่งแล้วจังหวะนี้
โฟกเราไม่เล่นขึ้นตึกนะเราเล่นนี่นะ เอ้า โฟกอยู่นู่นเหรอ
เรียนนี้ได้
เดี๋ยวพี่ตามนี่นี่ห้องนี้ก็ตรงนี้ก็ได้
สำหรับใครที่ตามมานะก็ไปโพสต์ลงกลุ่มได้เลยผมไม่บอกว่าได้อะไรจะโพสต์ลงกลุ่ม ซื้อกล้องก่อนซื้อกล้องก่อน
มีมีการซื้อกล้องจุลทรรศน์ด้วย
ธรรมดา
ธรรมดา
มามากันยังอ่ะ
อยากกำลังขึ้นมามั้ง
ยังยังยัง
กำลังขึ้นมามั้ง
โอ้ยเดี๋ยวต่อท้ายแจ็คพอตร้อยห้า
มาแล้ว
เอ้ยรีไทม์พี่ไหม
สิบลงเลย
เสียงเท้ามาแล้วโฟก
เครีไทม์ป่ะ
เนี่ยเอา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  เอาดิเอาตัวนี้ก่อน
รีไทม์รีไทม์เกมนี้
อุ้ย
ตัวเหี้ยเซ็ตแหละ
พอแป๊บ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 
โฟกตาย
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
มาพี่บังสุนให้
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเก้าสิบ
โหเก้าสิบที่ว่ากูคิดว่าห้าสิบ
มันเซ็ตเก้าสิบนี่หว่า จะตายตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ เอาเอาตัวเหมือนแล้วกัน เอฟมินตายนะ เอฟมินตายเอฟมินตายเอฟมิน
ไม่ไหวโดดไม่ไหวโดดไม่ไหวโดด ไม่ไหวโดดไป
วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
เฮ้ยมันมีตี้เสือกนี่หว่า
ผมบวก ใช่ใช่มันมีตีเสือด้วย
พี่โดนนี่เฮียเมื่อกี้เกือบตายเลย
โดดแล้ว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 
โฟกโดดลงมาหาพี่ได้ปะ โดดมาหาพี่ได้ปะชั้นหนึ่งเลยเหรอ
โดดไปชั้นหนึ่งเลยเออ
ตามมาตามมา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เข้ามาเลย
โนเนียโนเนียกับแม่งเลยโนเนียกับแม่งเลยเนี่ยเนี่ยโนเนียชั้นเนี่ยเนี่ยโฟกตัวหลังโฟกโฟกตัวหลังโฟกโฟกตัวหลังแคนเขียวแคนเขียว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโดนอยู่โดนอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
สวนที่สวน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 
ยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่เนี่ย ก็เสียบตายก็เสียบตาย
โหถ้ากูเล่นก็เสร็จมึงตายเลยนะหี
<laughs> แต่เย็น
หงุดหงิดว่ะ
เฮ้ยโดนลุม โดนแล้วจ้า ไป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 หนีมาหนีมาหนีมา
โอ้ยโฟกที่ตก
หนีมาหนีมาหนีมานี่
กำลังไปกำลังไปอยากเอาเก้าสิบมาบวกแม่ง
ไปเอาไปอะ
เอานี่เอานี่นี่นี่นั่นพี่ตายตายแน่ตายแน่ตายแน่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ มันจะตามไปเอ้ยไอ้เหี้ยผมตาย เหี้ยโดนยิงฟรีแกชิบหาย
โฟกโฟกพี่เก็บได้โฟกโฟกเก็บได้เก็บได้เก็บได้ปืนปืนตัวปืนตัว
ปืนตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย เราเราเซอร์ไพรส์พี่พี่เอาร้อยสิบออก ร้อยสิบออกเลย
พี่มีเซตเดียวร้อยสิบอะ
เออเอาเอาออกเลยร้อยสิบ
เอาเด้แล้วแต่เอง
ป่าป่าป่า
หาตี้ตี้มาหน่อยดิ
อยากเอาปืนพันออกแต่แม่งไม่มีเซตสามร้อยอะประเด็น
เอาเอามาให้ปืนพันเองเลย
อยากเอาปืนเอออยากเอาปืนพันออกแต่
มันให้ปืนพัน
แม่งกลัวแตกไปเยอะ
ตีด้วยดิ ตีถามตี้ด้วย
แค่นี้แค่นี้มันก็แบบร่วงเลย
โฟกมาตึกนี้
ตีด้วยไม่ได้เหรอ
นะ
โฟกเล่นตึกนี้ดีกว่า
นี่นะประมาณนี้นะผมสำหรับคนที่เข้ามาดูนะก็
ที่ใครอ่ะแอดมินเหรอแอดมินตีด้วยดิ
คือเซิร์ฟแม่งนัวจริงนะเว้ยจริงเลย แต่ว่า
โอ้โห
ติดอย่างเดียว ติดแม่งมีตัวละครโคตรถึกเลย มันไม่ถึกหรอกเอายิงหัวเขาไม่ตายแค่นั้นแหละนะ
มันไม่ได้ตัวละตัวละครมันไม่ได้ถึกโฟก
มันรีเลือดไง
โอ้แอดใส่ แอด
โฟกใส่กระเป๋าดี
กระเป๋าไม่ได้บวกอะไรเลย
ไม่ไหวเองเออรู้แล้วว่ามันไม่ได้บอกอะไรมันเหมือนเออมันต้องเหมือนพี่
โอ้
เดี๋ยวร้อยห้าสิบไหนเนี่ย
ผมทับบีเคไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อยสิบไหนเนี่ย
เฮ้ยเอาปืนมาผิดไอ้เหี้ยหัวตัวมาแต่ปืนมาผิด นึงนึง
กูว่าว่าอยู่ปืนร้อยสิบไหนวะหันมาสีฟ้า
คนมีตี้
เนียนเนียนไหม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  ไม่เขาอาจจะคิดว่าผมเอาซาสเกะมาไง
หาตี้เล่นก่อนเลยไอ้ตี้นะคนจริงเลย
เออ เข้าใจอะ
แล้วแต่ แล้วแต่เอง
<laughs>
นึกดินึกดิ
ผมยังไม่ออกผมยังไม่ออก จิ้วไว้นะผมยังไม่ออกนะ
ไอ้นั่นก็ส่วนหรือนู่น
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยโอ้กูจะตายอีกแล้วโอ้กลัวโดนเหี้ยพวกมึงเนี่ย โอ้โฟกพี่โดนโฟกพี่โดนโฟก
ผมโดนข้างล่างอยู่เนี่ย ไปไปไป เสร็จแล้วเซตใหม่นะอันนี้ บอกเลยเซอร์ไพรส์แน่นอน อยู่ไหนกันนะ
โฟกโฟกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นดักดักดักก่อนดักก่อน ดักบันไดแดงดักดักบันไดเนี่ยดักบันไดเนี่ยมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
มาแล้วมาแล้ว
ตายตาย
ตายสวย เก็บไปเก็บไป ที่เหลืออยู่ไหนอะ
ควายแล้วเป็นหัวเท่า
เอเคด่าแอดมินด้วย เอาเรื่องว่ะ โอ้ยผมโดนผมโดน พี่ไม่เอาก็สิบบอลลูนผม
User joined your channel.
วิ่งวิ่งวิ่งมาห้องนี้เราสวนเราสวนวิ่งมาห้องนี้เราสวน โฟก
มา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  ใครจอยใครจอยมา อ๋อเขาเก้าสิบลงนี้ว่ะ ไปยิงไปยิงไปยิงไป
โฟกโฟกโฟกคุ้มกันพี่นะ พี่โดดไปโนห้องนู้น
ยิงอยู่เฮ้ยมันมันโดดไปหนึ่งคนนึง เดี๋ยวให้เดี๋ยวเอาหลังให้เอาหลังให้
พี่โดดพี่โดดพี่โดดไม่ไหว
ยิงอยู่ยิงอยู่
มันสองตัว โฟกโฟกร้อยสิบขึ้นไปตัวนึงโฟก
โดดมาโดดมาโดดมา โดดมาดิ ที่ไหนอะ <laughs>
โฟกช่วยไปด้วยโฟกช่วยไปด้วยโฟกโฟกข้างๆเองหน้าเองเลย
ผมยิงไอ้ตัวนี้อยู่ อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ถอยถอยถอย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งหนีอยู่วิ่งหนีอยู่ วันนี้วันนี้วันนี้ เอาเอาผมเอาตัว
ไปห้องนู้นดีกว่าไปห้องนู้นดีกว่า
ตัวเจฟฟี่ก่อนเอ้ยเอาตัวเซตสิบก่อนต้องโดดไปไหนวะ ว้าว้าไม่ไม่ ไปแจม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  ต้องเอาตัวเหมือนเราก่อนเลย
เก้าสิบจะตายโหทุกเม็ด
ต้องเอาตัวเหมือนเราก่อน
ตัวหลังก็ได้ตัวหลังก็ได้เนี่ยตัวหลังก็ได้
ได้ได้
เล่นเซิร์ฟอะไรอ่ะพี่ปุ๊ก
พี่ทำคลิปโปรโมทอยู่เซิร์ฟสามพันเก้า ตาหนึ่งตาหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปพี่แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมไป
โอ้ยเฮียโคตรนัวบอกเลย เฮ้ยไม่ได้ตายนะ
อืมสลัดก่อนพี่
เอาตัวหน้าหลังเราดิ
นี่เนี่ยตัวเท่าเอาตัวเหมือนเรากันอะ ตัวเหมือนเรากันตัวเหมือนโหยมันโดด เฮ้ยไอตัว ผมหมวยอะไม่จะตาย
พี่จะโดนพี่จะตาย
วิ่งช่วยอยู่เนี่ย โอ้ยเฮียครึ่งตัว เอออยู่ไหนอยู่ไหน ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ มาตัวนี้ก่อนมาตัวนี้ก่อน เจ็บไหมนะมันเจ็บมาก
หลังยิงเองอ่ะไม่เห็นเหรอ
แม่งยิงมาเรียกผมไม่รู้เลยนะ
ปิดห้องดิโฟก
เข้าไปเออ
โฟกไม่ได้ปิดพี่
เอาเหรอ เมื่อกี้ผมไม่ปิดพี่ปิดมันนะ โอเค
โฟกหลังเข้า
เอาเอาตัวอื่นก่อนเฮ้ยเอาเอาตัวคาเนติก่อนคาเนกิ
ผมลงมาแล้วพี่
เลขอะไรครับ
แป๊บนึง
เลข
บอกเรียกด่วนเลย
อุ้ยโฟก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 กระสุนดูดหัว
มันจะดูตัว
โทษทีกระสุนมาโดนหัวไปหน่อย
เลขเลขหกพี่
ไอ้เหี้ยเกือบตายสัส บอกเลยโคตรหนัวเซิร์ฟเนี่ย
เฮ้ยโฟกเป็นหัวตี้ดีกว่า
ใช่เหรอเออว่ะ
เออ
เลขหกพี่เลขหก
โฟกไปหาชื่อตี้กันไป
แป๊บแป๊บแป๊บ เตี้ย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  วิ่งไงจ้า
โฟก
โดนอยู่เนี่ยแต่มาเรียกอะไรนักหนาวะเนี่ย
เอาแม่งดิสวนแม่งดิไอ้ผมหมวยอ่ะ
เนี่ยยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่
คานิกิตาย
คานิกิก่อนคานิกิ เฮ้ยไม่ตายแย่หมุน <laughs> เหี้ยยิงกันพวกกันเองเฉยเลยกู
เฮ้ยมึง report แอดมินดิแอดมินโก
เหี้ยตายตอน ร่วงเลย โอเค เดี๋ยวปิดคลิปกัน มาน่าโอเคแล้วแม่งโคตรหนัวบอกเลย
เล่นแนว MK ไม่เป็นนี่ใช่
Sound muted.
ก็ประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่า ไอ้ปืนเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าผมจะไม่เอาปืนพันลงนะครับผมเพราะว่าผมกลัวมันจะแตกนะถ้าเกิดสมมติว่าผมเอาปืนพันลงเนี่ยคือผมไม่มีไอ้ตัวเซตสามร้อยใช่ไหม แต่มันจะแบบพอมันแตกปุ๊บมันจะมีปัญหาไงเข้าใจไหมทุกคน ก็ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเล่น ไอ้เซิร์ฟนี้นะก็สามารถตามมาได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ตามมานะไปโพสต์ลงกลุ่มนะครับผมแล้วก็แคปหน้าจอที่ดูผมมานะ ก็เขียนว่า ตาม FolkJiBi มานะครับผมพร้อมอีเมลนะแล้วก็โพสต์ลงกลุ่มไปได้เลยรอแอดมินเขา add ของให้นะ ส่วนใคร ที่แบบ ไม่ไม่อยากรอว่าเฮ้ย ต้องไปโพสต์นู่นนี่นั่นใช่ไหมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับว่าตามมาได้อะไรนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บอกไว้ก่อนเลยว่าโหลดเซิร์ฟนี้มาแล้วอ่ะ เตรียมตัวได้เลยว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะได้พบกับผมอีกเดี๋ยวแอดมินเขาจะจ้างให้ผมมา stream นะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมน่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะ วันวันวันจันทร์ที่ประมาณสิบหกสิบเจ็ดอ่ะอาจจะเจอกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเซิร์ฟนี้เขาอัปเดตอะไรเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่ง นะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย